ฟ้าส่งเด็กคนนี้มาให้ผม ประโยคทองคำที่คุณโจยมมินได้กล่าวไว้ประโยคนี้ เป็นประโยคประวัติศาสตร์ เป็นการยืนยันคุณค่า และมูลค่าในตัวอุ๋งอิ๋ง นักร้องชื่อก้องคนนั้น และฟ้าก็ส่งอุ๋งอิ๋งมาให้ วงการหมอลำด้วยเช่นกัน นับตั้งแต่วันที่อุ๋งอิ๋งก้าวเท้า สัมผัสบันไดเวที ในวันออดิชั่นกับวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นอกจากจะทำให้ชื่อ คณะหมอลำคณะนี้ อันมีคำว่าสาวน้อย สมบูรณ์ไปโดยปริยาย การย่างเท้า สัมผัสเวที ในวันออดิชั่นก้าวนั้น ก็ได้สั่นสะเทือน วงการหมอลำพลิกไปอีกหน้าหนึ่ง ไปในทันที สาวน้อย เสียงทรงพลัง มาเจอ
ตั้งใจเอาดีๆเด้อลูกเด้อ ให้แม่เพิ่นประทานพรมาให้
บอกอาดและยังไผนอได้นั่งตำแหน่งนางเอก ที่คัดแล้วหนึ่งในสเปค นางเอกคนนั้นเป็นไผ ถามซื่อๆดอกว่าพอหูดีว่าตัวเลือกเพิ่นมีหลาย ผู้หญิงจนๆแถมเป็นคนผู้ให้คือน้องสิได้เป็นนางเอกอายบ่ ละคบหลายคนกะดอ พอแล้วบ่นอหัวใจ คนมาเขตมีหลายหลาย เลือกผู้ใดเป็นแฟน แท้
มวนมวนได้อลูกเด้อ
บอกกล้าคือต่อแต่ก็แอบรออายอยู่ห่างๆใจมีความหวังในแต่ละครั้งที่อายทักหาทักมาเธอหนึ่งคุยแล้วก็หายไปหลายเวลาป่านนั้นน้องก็ยังอุตส่าห์แอบรักแอบรอแฟนพอกระเทินทางเลือกของเพิ่นอาจมีเกิน2 3 4 5ต่างกับทางน้องนี่นะตีนใจหาก็มีแต่เพิ่นได้แต่จะบอนจะบอนจะบอนหำฮอนเหลือเกินวันนี้เขาเป็นแฟนเพิ่นหรือสิเอิญได้แค่คนเนี่ย คุย สุยหรือสึงสุยสุยและนางสุยหรือสึงบนฮอดพูดถึงแล้วเป็นแค่อะไรเมายำใดจึงส่งไอเลิฟยูบ่มีไผอยู่จังหูว่ามีเฮาเป็นหมูจ้าบ่ว่าพายเศร้ากะลับลาหูอยู่ละว่าน้องคามีหน่อยเป็นสุขปล่อยสละน้อน้อเฮาถึงมาเศร้าคำนี้ อยากถามอีหลีน้องมีสิทธิ์แน่บ่นะ สาวในตะกร้าหัวใจอายนายคักน้อง ไผคือนางเอกคันแล้วละบ่มีซื้อน้องบ่หากทรงบ่คือละก็บอกกันแน่นอเพื่อเหตุใจ ทาน โซให้กันโซโซละนางโซให้กันหากว่าสวรรค์บ่อนุญาตเป็นคู่โซให้กันหากว่าความฝันน้องมันไกลสุดคู่พวดใดสู่บอกกันแน่อย่างหูระบุดอยู่บ่เธอ น้องแค่คนหนึ่งแม่นบ่ในหัวใจอายแต่อายรู้ไหมสำหรับอายน้องคือคนเดียวตั้งแต่หากันพ่อก็บอกคือต่อจึงผู้ใดมาเกี่ยวโลกทั้งใบให้อายผู้เดียวน้องหาคนอื่นบ่เป็น คิดเห็นและคิดเห็นกันบ้างคิดเห็นและคิดเห็นกันบ้างอย่าหลอกให้หวังให้น้องยังบ่แม่นบอกแฟนแฟนอายบอกแฟนแฟนเบาแฟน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 เบาแฟนแฟนอายบอกเป็นแฟนผู้ใดเป็นแฟนอายในความฝันผู้หญิงคนนั้นละเป็นน้องได้ไหมถ้าอายสิไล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 เอาไผต่อไผมาอยู่ในสเปค ตำแหน่งนางเอกนางจองเด้อ